อ่าสวัสดีครับ นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวไลฟ์ไว้นะครับเผื่อมีใครมาดูย้อนหลังนะครับก็ วันนี้จะมา แชร์ความรู้แล้วกันนะครับผมมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับการเพิ่มความจุที่หัวทำงานด้านด้านนี้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น MacBook iPhone iPad นะครับผม ก็จะมาให้ความรู้สั้นๆนะครับ เผื่อใครอยากจะ เอ่อ รู้หรือถามอะไรก็ได้นะครับในระหว่างไลฟ์ ก็ เอ่อพอดีเพิ่งเพิ่มความจุนะครับผมในรุ่น สิบห้า Pro Max ไปนะครับผม ก็จะมาบอกว่านะครับ iPhone สิบห้า Pro Max ใช้ นะครับ แนน ของ iPhone สิบสี่ Pro Max ซึ่งมันคือ สามหนึ่งห้า ครับ พี เจ สามหนึ่งห้า นั่นเอง อ้าวจันดูสวัสดีครับนะครับผม อ่า <coughs> แนนสำหรับ iPhone สิบ สิบสาม เอ้ย สิบสี่ ซีรีส์กับ สิบห้า ซีรีส์นะครับผมนะก็ ยกมาใส่ได้เลยครับแล้วก็รีได้เลยนะไม่ต้องเขียนอะไรเลยครับยกมาปุ๊บใส่เลยสมมติมีลูกค้ามาเพิ่ม iPhone สิบห้า ก็ยกของ สิบสี่ มาใส่ได้ สิบสี่ Pro Max เข้ามาใส่ได้ นะแต่ว่า อย่างนี้ครับ ในรุ่นของ ในรุ่นของ iPhone สิบสี่ คือให้สังเกตง่ายว่าถ้า iPhone ตัวไหนเนี่ยมันออกมา แล้วนะครับไม่มีการผลิตออกมาอย่างเช่นว่า iPhone สิบสี่ เนี่ยไม่มีหนึ่งเท ใช่ไหมครับก็ไม่สามารถเพิ่มหนึ่งเทได้ สิบสี่ Pro สิบสี่ Pro Max เพิ่มหนึ่งเทได้ครับ สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max เพิ่มหนึ่งเทได้นะผมแต่ว่า ซีรีส์ที่ไม่ใช่ซีรีส์ Pro เนี่ยเพิ่มไม่ได้เพราะฉะนั้นในในรุ่นของ สิบสี่ และ สิบห้า เนี่ยสามารถยกมาใส่ได้เลยแล้วก็รีโซเลยนะผมซึ่ง serial เนี่ยจะอยู่ใน ซี พี ยู นะผม ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ ยกตัวอย่างระหว่าง สิบสอง และ สิบสาม นะสิบสอง และ สิบสาม เนี่ยสมมุติถ้าเราไปเอาแนนของ iPad Air สี่ มาใส่นะผม ผมติดตาม พี่อยู่ สามช่องเปิดดูทุกวันหนึ่งคืนโอ้ยขอบคุณมากครับ YouTube สอง Facebook สามคือ TikTok ขอบคุณมากเลยครับผมนะขอบคุณมากครับผมก็ <coughs> สำหรับเอ่อ NAND ซีรีส์สิบสองและสิบสามนะผมใช้ด้วยกันได้ ดูง่ายๆครับ เราดูยังไงล่ะ เราดูยังไงเกี่ยวกับเรื่องเอ่อว่า NAND ตัวไหนมันใช้ด้วยกันได้ เดี๋ยวจะไปพูดถึง iPad แล้ว MacBook ด้วยนะครับผม เพราะว่าในเรื่องของการเพิ่มความจุเนี่ยมีคนหลายคนนะครับ อยากรู้นะครับผม เพราะว่ามีคนหลายคนยังไม่ได้เจองาน และถ้าเจองานเนี่ยเราจะได้นะผมเอาวิธีของพวกเนี่ยไปดูแล้วก็ทำต่อเลย จริง ๆ แล้วผมก็เก็บรวบรวมความรู้นะผมในการทำแล้วก็ในการถามอย่างเช่นผมถามพี่โอมพี่โอม เอ็ม พี เค กับพี่ก๊อฟโปรฟิกส่วนใหญ่นะเกี่ยวกับการเพิ่มความจุก็ช่วยพี่โอมนี่ช่วยผมตลอดนะผมแล้วก็พี่ก๊อฟก็ช่วยตลอดแล้วผมก็มาลองทำด้วยนะผม ก็ก็สามอย่างผสมกันแล้วก็ มาทำงานผ่านแล้วก็จะมาบอกทุกคนว่าดูยังไงอะเบื้องต้นเลย อย่างนี้ครับ NAND NAND เนี่ยนะดูง่ายๆเลยอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ดู <coughs> อ่ะ NAND นะครับ เราดูยังไงเราดูดูตรงนี้ดีกว่า นี่ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะ อ่าสมมุติว่าเราจะเพิ่ม อ่า iPhone ซี เจ หนึ่งหนึ่งศูนย์ คนที่เพิ่มเยอะตอนนี้นะ ก็พวกตระกูล เท็น อาร์ เท็น เอส เท็น เอส Max สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max สิบสอง สิบสอง Pro สิบสอง Max สิบสอง mini ยัน สิบสาม ซีรีส์เลยนะผม ตารางเนี้ย มีหลายคนรู้นะ มีหลายคนอีกหลายคนก็ไม่รู้เช่นกัน เพราะฉะนั้นมันดูง่ายครับ มันไม่ได้ดูยาก ดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะได้ไปเพิ่มเติมให้ <coughs> นี่ครับ คือตรงเนี้ยมันจะบอกอยู่แล้วว่านะมัน support รุ่นไหนบ้าง ในส่วนตรงนี้ใช่ไหม เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมดูตรงไหนบ้าง แต่ว่าอย่างนี้ครับ ในบางตัวนะ มันไม่สามารถที่จะ เอ่อ format ได้ ไม่สามารถที่จะ format ได้ นะครับ ซึ่งถ้าเราดูตรงนี้ read และ write นะครับได้ แต่ว่า format ไม่ได้คือช่องนี้นะ เพราะฉะนั้น ให้ดูตรงนี้เป็นหลักก่อนนะผมสำหรับคนที่แบบไม่มีพื้นฐานแล้วไม่รู้นะ แต่ถ้าคนที่รู้แล้วก็ง่ายครับไม่มีปัญหา เราดูเบอร์ NAND ตรงนี้เลย นะผม ซึ่งจริงๆแล้วเบอร์ NAND ที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยมันจะมีตายตัวมีไม่กี่เบอร์ครับที่เรามีกันในประเทศไทยเนี่ยครับผม นอกจากจะมีแบบเบอร์แปลกๆมา แล้วก็สามารถที่จะ ดูเบอร์พวกนี้แล้วก็สามารถที่จะมา format แล้วเขียนแล้วใส่ได้เลยนะ จริง ๆแล้วนะผม ซึ่งตระกูลเก่าๆนะ อย่างเช่นว่าไอ้พวกตระกูล รุ่นเก่าอ่ะ iPhone แปด Plus มันไม่มี ห้าหนึ่งสอง แต่ทำไมเพิ่มได้นะ เพราะ ซี พี ยู รองรับนะ มันเพิ่มได้หกลองใส่แล้ว ลองรีมันผ่านหมด เอ่อ X เอ็กซ์ เอส นะผมมีใส่ได้หมดครับผมพวกนี้ อ่ะ มาถึงตรงนี้ในการดูเบอร์เสร็จปุ๊บเนี่ย พอเราดูเบอร์เสร็จปุ๊บ ให้เรามาดูตรงนี้ มีคนหลายคนอยากจะเพิ่มความจุ MacBook นะผม แต่ว่า เอ้ย เราไม่รู้เลยว่าทำยังไงดีนะ เราไม่รู้เลยว่าเราเริ่มต้นยังไงดี นี่ให้เริ่มต้นง่ายที่สุด ผมจะบอกให้นะว่า MacBook เนี่ยมันใช้อยู่ไม่กี่เบอร์นะผม ให้ดูตรงนี้ แล้วเข้าตรงนี้เลย แล้วมาเปิดตรงนี้เลย ฟังก์ชันนี้ นะ สมมุติว่าเราอยากเพิ่มความจุ ห้าหนึ่งสอง เนี่ยใน MacBook เรากดตรงนี้ นะ เลือกรุ่นเลย อ่ะ รุ่นตรงนี้ นะผม นี่ เราเลือก ห้าหนึ่งสอง ปุ๊บ มันบอกเลยครับ เห็นไหม มันบอกเบอร์ทันทีเลยนะครับ แล้วก็ใส่ NAND ให้ตรงเบอร์เนี่ย คือเบอร์มันตายตัวครับ ใส่ใส่ปุ๊บแล้วกด write เลยครับ แล้วก็ไปวางในช่องของนะวงจร U แปดพันหก นะ U แปดพันหก แล้วก็ U แปดพันเจ็ด แล้วก็ทำการต่อ Apple Config ไอ Apple ไอ Apple Apple เอ่อ Configuration นะครับ แล้วก็ restore เลยก็ผ่านเลยครับ แค่นี้เองสำหรับรุ่นตระกูล ที ทู นะ สำหรับรุ่นตระกูล ที ทู ก็คือตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับตระกูล ที ทู ทั้งหมดนะผมดูตรงนี้ให้เข้าฟังก์ชัน Mac ใครอยากจะเพิ่ม MacBook Air Mac mini Mac นู่น Mac นี่ก็นะเลือกเอาเลยนะแล้วก็เขียนให้ตรง สมมุติว่าเราจะเพิ่ม MacBook Pro ใช่ไหม MacBook Pro อ่าเนี่ยสองหนึ่งห้าเก้าคนเพิ่มบ่อย นะครับแล้วก็เลือกเลย นี่เลย วางสี่ช่องก็สี่เม็ดก็ตามนี้เลยนะผม สมมติเราจะเพิ่มสิบหกนิ้วที่เพิ่มมันเยอะๆนะ สิบหกนิ้วสองหนึ่งสี่หนึ่ง นะเลือกเลยจะเพิ่มหนึ่งเทใช่ไหมนี่เลย ดูเบอร์ตรงนี้เอง แล้วกด ตามช่องเลยครับ write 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 เสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ตามช่องนี้ปุ๊บปุ๊บตาม U เนี่ยในวงจรก็มี ดูยังไงล่ะวงจร วงจรดูยังไง วงจรก็เปิดวงจร นะผม อ่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ เครื่องติด iCloud เปลี่ยน NAND ไม่ได้ครับ iCloud ก็ ถ้าเป็นตระกูลของ T ที ทู ก็ ฝังอยู่ใน ที ทู ครับผมถ้าตระกูล เอ็ม วัน ก็ฝังอยู่ใน เอ็ม วัน ครับ ซี พี ยู เลย นะครับผมสำหรับ สำหรับ MacBook นะสำหรับ iPhone ก็ฝังอยู่ใน ซี พี ยู ครับผมนะครับ อ่าเราดู ซ็อกเก็ตสำหรับคนที่แบบ ไม่ไม่อยากรู้เรื่อง MacBook อะ ซ็อกเก็ตดูยังไง อ่าสองหนึ่งสี่หนึ่ง สองหนึ่งสี่หนึ่ง สิบหกนิ้วเนาะ นี่ นี่ครับ เรา <coughs> มาดูที่ขาของ เอ่อ NAND นั่นเองเนี่ยเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วว่า U เท่าไหร่ก็วางไปเลยตามตำแหน่ง ง่ายครับไม่ได้ยากเลยนะครับผมนะครับผม วางไว้ตามตำแหน่งคือมันง่ายกว่า iPhone เยอะเพราะว่าบอร์ดของ MacBook เนี่ยทนความร้อนเยอะมากครับผมเป่าสี่ร้อยเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเป่าสี่ร้อยลมเจ็ดสิบพวกนี้สบายเลยยกสบายแล้วขาดไม่ขาดนะครับผมก็ลองทำงานดูครับผมไม่ยากครับ นี่อยู่ตามพวกนี้ก็ใส่ได้เลยอ่ะมาถึงนะผมมาถึงตระกูล iPhone ตระกูล iPhone ก็ นะครับตระกูล iPhone คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวนะผมจะบอกก่อนว่า นี่ iPad Air ผิดช่อง นี่ นี่ครับ สิบสอง ถึง Air สี่ ใช้ด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นเอา NAND ของ iPhone Series สิบสอง เนี่ย มาใส่ iPad Air สี่ ได้ครับผม เห็นไหม จริงๆแล้ว สิบสอง สิบสาม ใช้ด้วยกันได้ครับ เขียน partition ให้เราเขียน partition อย่างนี้ สมมติว่าเราได้ NAND ของ iPad iPad Air สี่ มา เราก็แค่ทำงี้ครับ เลือกเลย เนี่ยนะ ใส่เข้าไป วิธีการดูว่า NAND ใช้ได้ไม่ได้ยังไง support กันยังไงดูอย่างนี้ อธิบายให้ฟัง ใครรู้แล้วก็นะครับ ไม่เป็นไรนะ ใครยังไม่รู้ก็เอาไปเป็นความรู้ได้นะ ถูกกันเพิ่มไอ้นี่ เอส อี เอส อี สองพันยี่สิบ เป็น ห้าหนึ่งสอง สมมุติว่า นี่ ดูว่าใช้ได้ไม่ได้ยังไง เราอยากจะได้ NAND ของ เอ่อ เนี่ยหัวใช้ เอส อี สองพันยี่สิบ ใช่ไหม หัวจะไปเขียนใส่ iPhone สิบสอง เลย ห้าหนึ่งสอง นะครับ ตรงนี้มันบอกเราอยู่แล้ว จริงๆแล้วมันบอกเราอยู่แล้วว่ามันใช้อะไรได้บ้าง แต่ว่ามันไม่ มันไม่เห็นเขียน iPhone สิบสอง เลยนะครับ ให้เรา ให้เราเขียน iPhone สิบสอง เข้าไปเลย เห็นไหมเราเลือกตรงนี้เป็น สิบสอง ก็ได้ สิบสอง พอเราใส่ NAND เข้าไปเนี่ย มันจะบอกเลย เห็นไหม เจ ซี มันฉลาด มันบอกเลยว่าจริงๆแล้ว NAND มัน support รุ่นไหนบ้าง นี่เห็นไหม แต่ว่านะครับ iPhone Series สิบสอง เนี่ย มันไม่สามารถใส่ตระกูลเก่าได้ อย่างเช่น เอ่อ แปด แปด Plus X มันไม่ support เวลาทำไมเราถึงรู้ว่าไม่ support ล่ะ เวลาเรามี NAND ตัวหนึ่งเราเขียนเราเลือก iPhone X เลย ใช่ไหม มันบอกนู่นนี่นั่นเราเราไม่รู้หรอก เราไม่ต้องสนใจหรอกนะ ผมให้เราเลือก iPhone X ปุ๊บเรากด write เลยนะครับ ถ้ามันได้มันจะได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้มันจะขึ้นอย่างนี้ เห็นไหม มันจะขึ้นอย่างนี้เลย มันไม่ได้นะครับผม แต่ว่าพอนี่ผมจะเขียนไอ้ เอส อี สองพันยี่สิบ แล้วเนี่ยผมจะวางแล้วเนี่ย แต่ว่าเราทำให้ดูสมมติผมจะไปใช้ iPhone สิบสอง อ่ะ นี่ สิบสอง Pro Max ใช่ไหม write เลย ถ้ามันได้จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม โหลดเสร็จปุ๊บวิ่งเลย อันนี้คือแค่นี้ครับ เขาเรียกเขียน partition นะ ความรู้จริงๆก็ความรู้ดีๆก็มาจากพี่ก๊อฟนะ แล้วก็พี่พี่โอมนะยังไงก็นะผมขอบคุณนะครับ แล้วก็ต้องทำด้วยนะ พอได้ความรู้ไปก็ต้องทำนะพี่ แล้วผมลองดู เห็นไหมเขียนแล้ว อ่ะ แค่นี้เอง <coughs> สมมติเรา <coughs> สมมติเราจะเขียน เนี่ยผมกำลังเพิ่ม S S <coughs> ขอโทษครับ สมมติว่าจะเพิ่ม เอส อี สองพันยี่สิบ ใช่ไหม หัวก็มีค่าไปแล้วหัวก็ลองเลย ถ้ามันได้มันเขียนเลย ถ้ามันเขียนได้แปลว่ามันใช้ได้ แค่นี้เองครับง่ายๆไม่ต้องคิดมาก ส่วนเห็นไหมเขียนแล้ว ส่วนถ้าใครไม่ชัวร์ว่า เออเฮ้ยมันมันมันใช้ได้ป่าวะ NAND ดูเบอร์มายังไม่ได้แกะออกจากบอร์ดอะไรอ่ะบอร์ด iCloud อ่ะหรือมี NAND อยู่ตัวหนึ่งอ่ะเราไม่รู้ว่าใช้ได้ไม่ได้ยังไง ก็เมื่อกี้ที่ผมบอกในช่อง read phone นะผมแล้วก็ไปดูตารางเลยนะครับส่วนใหญ่มันไม่หลุดจากตารางหรอกครับ NAND พวกรุ่นแบบปัจจุบันนะนะครับ เดี๋ยวก็กดให้ดูหนึ่งให้มันเขียนให้เสร็จก่อนนะเสร็จปุ๊บก็นะครับอ่ะมาดู สมมติมี NAND อยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้ที่บอกว่าให้เรามาดูเลย ดูเบอร์ ดูตามนี้เลย ช่องไหนเขียว ใส่อันไหนได้ วางเลยครับนะครับ วางเลย อ่า แล้วก็สำหรับนะครับสำหรับสำหรับคำถามที่คนหลายคนถามหวกนะผมหวกก็จะมาบอกว่า iPad รุ่นใหม่ๆ อย่างเช่นที่มันมี NAND มาสองตัวทำยังไงล่ะนะทำยังไงล่ะให้เพิ่มไปเป็นห้าหนึ่งสองของลูกค้าร้อยยี่สิบแปดง่ายครับ พี่ไม่ต้องวางสองตัวไม่ต้องไปวางไอ R วางค่าวางนู่นไม่ต้องวางครับ พี่วางตัวเดียวครับ ค่ามันอยู่ข้าง ซี พี ยู ใช่ไหมเราก็ยกขึ้นมาปุ๊บเราก็อ่านเลย สมมติมี NAND มาสองตัวเป็นร้อยยี่สิบแปดกับร้อยยี่สิบแปดเป็นสองห้าหกพี่อยากเพิ่มห้าหนึ่งสองพี่ read ตัวข้าง ซี พี ยู นะผมแล้วก็เอาห้าหนึ่งสองมาวางแค่ตัวเดียวสองตัวนั้นไม่เป็นไร วางแค่ตัวเดียวผ่านครับนะผมแล้วก็ดูเบอร์จากตัวที่มัน support ในตารางแค่นี้เองครับ จบนะเพราะฉะนั้นรุ่นเก่าๆผมไม่รู้ว่าใครติดปัญหาหรือเปล่า แต่ว่ารุ่นใหม่ๆผมทำมาจนถึงอ่า MacBook ก็ เอ็ม วัน ใช่ไหม เอ็ม ทู เนี่ยยังไม่ได้ทำเพราะว่าไม่ค่อยมีงาน แต่จริงๆแล้วเอ่อวิธีการทำจริงมันเหมือนกันนะผมนะมีใครถามได้ไหมอธิบายเร็วไปไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ผมทำ iPhone ค่อนข้างเยอะนะผมทำ iPhone เยอะค่อนข้างเยอะผมก็จะบอกเกี่ยวกับเรื่อง iPhone แล้วกันนะ MacBook ก็มี พี เอ็ม นะเดี๋ยวนี้ให้ พี เอ็ม ทำแล้วงานเฉพาะ iPhone iPad อย่างเดียวหัวก็คนเดียวก็ตายแล้วนะผมมีพี่โอมช่วยคนหนึ่งนะไม่งั้นก็ตายครับงานมันมาทุกวันนะผมทั้ง MacBook และ iPhone เราซื้อร้านนี้ค่ะบินมาจากปากใต้อุ๊ยลูกค้าขอมากผมขอบคุณมากครับก็ดูแลนะครับเสียถ้าซื้อไปแล้วเสียคืนมาเลยครับนะถ้าซื้อถ้าซื้อไปแล้วไม่ตาม condition เราดูแล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะครับส่งกลับมาคิดเอ่อจ่ายค่าส่งกลับให้ด้วยนะเพราะเราขายเครื่องนี้ค่อนข้างเยอะบางทีมันมีอาจมีหลุดบ้างเครื่องมือสองนะเครื่องใหม่ก็เคลมศูนย์ได้เลยนะผมอ่ะ อย่าลืมเคลียร์ลูกค้านะครับ ถ้าวาง NAND หนึ่งเม็ดแทนคู่เดิมความเร็วการอ่านเขียนจะลดลงอีอ่ะนี่พี่ก๊อฟเข้ามานะครับผมยังไงขอบคุณพี่ก๊อฟนะผมก็เมื่อกี้ที่หัวอธิบายไปก็พูดถึงพี่ก๊อฟตลอดนะเพราะว่าจริงๆความรู้หัว มันมากับ เออพี่ก๊อฟค่อนข้างเยอะนะดู NAND หกซื้อเลย นะยังมีข้างล่างอีกนะนี่ NAND ใหม่ทั้งหมดเลยนะยังไงก็ขอบคุณพี่ก๊อฟนะครับ ครับ NAND หนึ่งเทก็ซื้อมาที ในนี้ก็หลายแสนอ่ะ <laughs> ก็นะผมก็อยากจะมาให้ความรู้ครับผมไม่มีอะไรมากมายครับไม่มีอะไรมากมายกว่านั้นเพราะว่าช่างทุกคนนะผมก็เก่งทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่าง MacBook ช่าง iPhone ช่าง iPad เก่งทุกคนนะผมนับถือทุกคนนะผมก็แต่ว่าถ้าเอาเออเขาเรียกว่าหวกอ่ะ อาจจะได้ทำรุ่นใหม่ๆก่อนก็เลยอาจจะแค่รู้ก่อนแค่นั้นเองแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าทุกคนมีเวลา ก็ทุกคนก็ทำได้หมดแหละแต่ว่าไม่ไม่ไม่ต้องลองผิดลองถูกเลยครับผมบอกหมดแล้วพี่ก็แค่เอาความรู้ตรงเนี้ยนะที่ผมบอกนะ ไปใส่ไปไปใช้ได้เลยนะผมหรือไม่ก็โทรหาพี่ก๊อฟก็ได้ <laughs> พี่ก๊อฟคงหัวเราะอยู่ โทรหาพี่โอมก็ได้ครับผมลูกพี่ผมนะ อ่ะก็โอ้ยพี่ช่างแชมป์สวัสดีครับ ก็ซื้ออะไรจากช่างแชมป์ค่อนข้างเยอะนะบอร์ดไอคงไอคาวเนี่ย นะผมนี่กำลัง ทำอยู่พอดีเลย นะครับย้ายบ้าน iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับ ก็ใครมีอะไรก็มาพิมพ์ได้นะครับมาพิมพ์มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เดี๋ยวเออหวกตอบ ในนี้ให้ครับผมนะครับหรือติดอะไรก็ถ้าหวกสะดวกนะครับผมก็ทักมาคือเดี๋ยวนี้คนทัก Messenger หวกค่อนข้างเยอะลูกค้าเพราะว่าหวกทำคลิปในเรียวด้วยของของ Facebook ส่วนตัวเนี่ยบางทีลูกค้าทักมาปุ๊บหรือว่าเพื่อนเพื่อนพี่ช่างเนี่ยทักมาปุ๊บมันเข้าไปใน เหมือนกับว่าคนที่ยังไม่ได้ add friend อ่ะมันก็เข้าไปอีกที่หนึ่งผมไม่ได้ไม่ทันได้เห็นยังไงขออภัยนะครับอย่าโกรธนะแต่พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เดี๋ยวจะไล่มาไล่ตอบให้ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็อธิบายง่ายๆครับว่า iPhone สิบสี่ กับ สิบห้า นะผมไม่ต้อง ไม่ต้องเลยไม่ต้องเขียนเลยครับผมค่าอยู่ใน ซี พี ยู วางได้เลยนะผมแล้วก็ iPhone อ่าตั้งแต่ iPhone เท็น อาร์ ถึง iPhone สิบสาม Pro Max ถ้าพี่เอาชัวร์นะ พี่เขียน เอ่อ write partition ทีหนึ่ง write partition ก็คือที่เลือกใน เจ ซี อ่ะเลือก รุ่นแล้วเขียนแล้วก็ write มันถ้ามา support นะผมมันก็จะเขียน partition ใหม่ให้หนึ่งทีแล้วพี่ก็แค่ save ค่าเก่าเนี่ยมาเขียนทับอีกทีหนึ่งมันก็สามารถที่จะวางได้เลย นะ คนเราคนหลายคนถามว่าหวกเพิ่มความจุเยอะๆเนี่ยงานตีกลับไหม ผมบอกเลยนะว่างาน ไม่ตีกลับมานานแล้วนะผมเพราะว่า หวกแค่คิดเฉยๆนะคือหวกไม่รู้ว่าคนหลายคนคิดยังไงหรือพี่ๆช่างเนี่ยที่แบบเก่งๆคิดยังไงแต่ว่า คือหวกทำงานเกี่ยวกับเพิ่มความจุเนี่ยหรือซ่อมบอร์ดพวกนี้ตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะผมผมก็ใช้ประสบการณ์คือเมื่อก่อนที่พอตอนเพิ่มใหม่ๆมันก็เคลมเยอะ ซื้อ NAND พี่ก๊อฟมาตอนแรกหัวก็ก็เคลมเหมือนพี่ก๊อฟ NAND ไม่ดีเปล่าทำไมเคลม ตอนพี่ก๊อฟก็งงเฮ้ยก็ NAND ดีนะหัวก็เลย ไปเอาบอร์ดดีๆมาเลยถึงตัวบอร์ดไอคาวเอา NAND มาใส่เอา NAND งัด NAND เลยงัด NAND แท้มาวางเลยไม่งานก็ตีกลับตอนแรกก็งงทำไมวะ สุดท้ายก็เลยมา มา ปิงว่าอย่างนี้ครับมันเป็นมันเป็นมันเป็นสองสามส่วนก็คือหนึ่งก็คืออะไหล่แท้ใช่ไหม อะไหล่แท้เครื่องไม่เคย restart นะผมยกมาวางใส่บอร์ดเดิมๆที่ลูกค้ามาเพิ่มเนี่ยเครื่องไม่เคย restart เหมือนกันนะบอร์ดบอร์ดดีอะไหล่ดีทำไมวางไปปุ๊บแล้วเครื่อง restart หรือว่างานเป็นยิปยูกลับมา <coughs> มีคนหลายคนถามผมก็เลยสงสัยก็เลยทดสอบ เพิ่มแล้วก็ test เองเลยใช้เองเลย สุดท้ายอ่ะมามามาจบที่อะไรรู้ไหม ไอ้ตะกั่วนี่คืออีกส่วนหนึ่งนะตะกั่วในการใช้ก็คือหกตอนนี้หกใช้อยู่ก็คืออ่าหนึ่งห้าแปด บางคนบอกว่าต้องใช้สองร้อยกว่าเลย แข็งปักๆเลยนะสองร้อยกว่าเนี่ย ถ้าวางแล้วมันลงทุกขาได้หัวมันก็ดีแหละครับมันก็ดีหมดแหละแต่ปัญหาคือถ้ามันวางใส่โฟนพวกสิบสี่ Pro Max พวกเนี้ย นะสิบสามอย่างเงี้ยที่บอร์ดมัน ซี พี ยู มันปอกเงี้ย NAND อยู่ฝั่งตรงข้ามเงี้ยมันอาจจะตายก่อนได้นะ แต่ หัวก็เลยมาจบที่ว่าหัวใช้ NAND เอ้ยใช้เอ่อตะกั่วเนี่ยร้อยห้าแปด แล้วก็ฟักเนี่ย จริงๆหัวก็ใช้ฟักอะไรก็ได้แต่ว่าอย่างนี้ครับพอวางเสร็จปุ๊บนะ ทำให้มันสะอาดข้างใต้ NAND นะสำคัญมาก ข้างใต้ NAND เนี่ยเวลาเราวางเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีบางคนล้างแบบว่าเอาแค่ผ้า เอาแค่ผ้าไอ้ผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยเช็ดเฉยๆเช็ดให้มันสะอาดเฉยๆแต่ว่าฟักที่อยู่ข้างใต้เนี่ย นะครับ ฟักที่อยู่ข้างใต้เนี่ย ยังอยู่ครบเลย นะเพราะฉะนั้นงานตีกลับมาเวลางานตีกลับมาสังเกตเลยเวลาหัวแก้งานหรือว่ามีลูกค้ามาแล้วเคยเคยเคยเพิ่มจุดที่อื่นมาหรือว่าทำอะไรมาก็แล้วแต่ผมไม่รู้อะไม่ได้ว่านะ ผมก็เลยลองเอาเอา hot air เป่าดูนะฟักมันไหลออกมาข้างๆเลยฟูฟูฟูแล้วแล้วเครื่องก็ดันใช้ได้ใช่ไหมก็แค่แก้ใช้ได้ใช่ไหมแต่ผมไม่ชัวร์ว่า NAND เขาดีไม่ดีผมก็เลยเปลี่ยนเลย ผมก็เลยเอาความรู้สึกเนี้ยมาทำเกี่ยวกับงานตัวเองก็คือถ้าเราเคลียร์ฟักสะอาด เคลียร์ฟักสะอาดผมไปเห็นในนี่ของช่างป่านมาช่างป่าน ช่างป่านช่างป่านอ่ะช่างป่านที่ทำคลิป TikTok อ่ะเก่งๆอ่ะซ่อมเก่งๆอ่ะ <laughs> ก็เป็นน้องของพี่โอมนะ เห็นเขาใช้อันนี้ตอนที่ผมไป ติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบอร์ดของชั้นเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะ เขาใช้ตัวนี้ เวลาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ล้าง เอา เออ solvent เข้าไปใช่ปะแล้วเราก็ฉีด ฉีดข้างใต้ NAND เลยให้ฟักมันกระเด็นออกมานะตั้งแต่วันนั้นน่ะ งาน NAND เนี่ยไปแล้วไปยาวเลยนอกจาก NAND ไม่ดีจริงๆมันถึงจะตีกลับมา ผมไม่เห็นงานจะตีกลับมาเลยนะเอาจริงๆ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะให้ความรู้ก็คือ เมื่อก่อนน่ะที่ผมเพิ่ม <coughs> ความจุบอร์ดสองชั้นน่ะผมเป็นคนขี้กลัวใช่ไหมผมจะทำวิธีไหนก็ได้ไม่ให้บอร์ดมันตายใช่ไหม แล้วก็เจีย NAND เสร็จปุ๊บใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี เจีย เนี่ยเครื่อง ซี เอ็น ซี เนี่ย เจีย พอเจียเสร็จปุ๊บ เคลียร์กาวใช้ hot ไอใช้ใช้หัวแรงเคลียร์ไม่ให้ไม่เป่าเลยเคลียร์แล้วก็ไปวางบนเตานะครับ วิธีนี้ก็ใช้ได้แต่พี่โอมบอกว่า พวก ถ้าวางบนเตาเนี่ยมันอาจจะร้อนทั้งบอร์ดก็ได้นะมันโดนทุกส่วนเลยนะ นะโดนตั้งแต่ข้างล่างจนมาถึงข้างบนเนี่ยกว่าตะกั่วด้านบนเนี่ยมันจะละลายเนี่ย คิดว่าต้องใช้ความร้อนแค่ไหนกว่ามันจะละลายข้างบน แต่ว่าเราอาจจะเป่าข้างบนเลยง่ายกว่าไหม ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนั้นมาหัวก็เป่าข้างบนเลยแล้วไม่ได้กลัวด้วยนะเป่ามันดันมันดันดีกว่าด้วยซ้ำดีกว่าที่เราเราไปวางเตาสองร้อยเพราะว่าตะกั่วร้อยห้าแปดเราวางเตาสองร้อยประมาณใช้ประมาณใช้เวลาประมาณสองนาทีมันก็ลงใช่ไหมแต่บางทีมันไม่ลงเพราะว่า เขาเรียกเขาเรียกว่าความร้อนเนี่ยมันโดนโดนดูดซึมด้วยอะไรปัจจัยหลายอย่างมาก นะผมเพราะว่ามันร้อนแต่ข้างล่างไปข้างบนเนี่ยบอร์ดในแต่ละรุ่นใช้ความร้อนที่ไม่เท่ากันอีกนะเพราะฉะนั้นเป่าด้านบนเลยจบกว่า มันจะบอร์ดรุ่นไหนก็แล้วแต่ถ้าเป่าจากด้านบนมันจบหมดนะผมเพราะว่าลมอ่ะ ลมอ่ะมันใช้ มันมันมันผ่านจากด้านบนเนี่ย ลงมาที่ผิวสัมผัสของ อขาที่เราเคลียร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยจบเลยนะผม นี่คือทริคง่ายๆเลยครับผม มีคำถามนะ ในส่วนของการยกออก ซี เอ็น ซี จำเป็นแค่ไหนครับ ในส่วนของการยกออก ซี เอ็น ซี จำเป็นแค่ไหนครับ ถ้าคืออย่างนี้ครับ <coughs> ถ้าเราเพิ่มความจุอะ ถ้าเราเพิ่มความจุถ้าเราไม่อยากเสี่ยงคือมันมีสองอย่างพี่ พี่อยากประหยัดพี่อยากได้แนนของลูกค้าเก็บไว้ แต่ว่าถ้าพี่เสี่ยงบอร์ดเสียตัวหนึ่งพี่เอาเงินที่เสียเสียบอร์ดตัวหนึ่งพี่ซื้อแนนได้เยอะมากนะความรู้สึกผมนะพี่จะเอาบอร์ดที่เสียเนี่ยสมมุติว่าผมเพิ่มความจุสิบสี่ Pro Max แล้วบอกหวงบอกหวง NAND ของลูกค้าเนี่ยจะเก็บไว้เออไว้เครื่องลูกค้าคนอื่นมาปุ๊บ NAND ร้อยยี่สิบแปดเว้ยเราเก็บไว้ใช้ได้ พี่ไปซื้อใหม่อะ NAND NAND ร้อยยี่สิบแปดนี่จะประมาณเจ็ดร้อยมั้ง NAND ร้อยยี่สิบแปดนะมันถูกมันไม่แพงแต่ว่า NAND แท้มันดีกว่าใช่แต่ถ้าเราหวง NAND เจ็ดร้อยบาท NAND แท้นะ พี่เสียบอร์ดสิบสี่ Max ตัวหนึ่ง พี่เสียไปสองหมื่นสมมุตินะสองหมื่นสองหมื่นป่ะ อ่าประมาณสองหมื่นแล้วกันเกือบสองหมื่นแล้วแต่ เท่ากับว่าเราซื้อ NAND ได้ประมาณ น่าจะสามสิบอัน หรือไปซื้อบอร์ดไอคาวพี่แชมป์ได้ประมาณ อ่าสิบสิบ สิบสิบเอ็ดสิบสองบอร์ดเพราะฉะนั้นเจียดีกว่าพี่นะเจียชัวร์สุดนะผมถึงจะสิ้นเปลืองแต่ว่ามันปลอดภัยต่อบอร์ดลูกค้ามันจบกว่านะร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือความคิดผมนะถูกไม่ถูกก็ยังไงก็ ขอให้มันเป็นความคิดหัวแล้วกันนะผมเพราะว่าหกทำงานตรงนี้มา ก็ เพิ่มความจุมาพอสมควรนะผมถ้ามันผิดยังไงก็บอกได้ นะอ่ะ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะเผื่อมีคำถาม ถามได้นะพี่ผมก็ตรงไปตรงมาพี่ไม่มีอะไรผม ก็คิดว่าเรียบร้อยนะ แล้วก่อนที่เราจะก่อนที่เราจะวางแนนพี่เวลาเราเจียเสร็จหรือว่าเราจะงัดอะไรก็แล้วแต่ นะให้ใช้ตะกั่วประเภทเดียวกันนะผมในการเคลียร์ขา นะสมมุติว่า สมมติว่าตะกั่ว พี่ใช้ร้อยห้าแปดพี่ก็ใช้ตะกั่วร้อยห้าแปดเนี่ยเคลียร์ขา นะผมว่ามันจะติดกันดีมากกว่านะ ก็ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ถ้าได้ความรู้ก็ก็ก็หัวก็ดีใจด้วยนะผมนะไป เอ่อไปเพิ่มจุหรือว่าไปทำงานของตัวเองต่อยอดไป ก็เดี๋ยวจะพยายามจะแวะมาแล้วก็มาให้ความรู้บ่อยๆนะผมถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ ดีใจครับถ้าถ้าพี่คนไหนรู้แล้วก็ ก็ยังไงก็ให้คนอื่นเขาได้ความรู้ด้วยนะผมหรือว่ามีความรู้เพิ่มเติมที่หัวไม่รู้พี่สามารถมาพิมพ์ใต้ ใต้ คอมเมนต์นี้ได้เลยหัวจะได้ความรู้ต่อยอดด้วย หัวไม่กลัวว่าหัวโง่นะพี่นะนะหัว อยากจะศึกษา อะไรที่มันเป็นความรู้ต่อหัวเองต่อคนรอบข้างนะผมต่อช่างหลายๆคนมันก็เป็นสิ่งที่ดีพี่จะว่าหัวใต้คอมเมนต์ก็ได้นะผมจะชมก็ได้พี่แล้วแต่เลยแต่ว่าถ้ามันเป็นความรู้ก็ก็ก็ดีครับผมเพราะว่าจะได้พัฒนาสมองตัวเองด้วย โอเคเนอะประมาณนี้นะผมยังไงก็ใครที่เข้ามาไม่ได้ฟังตอนต้นก็ย้อนไปดูฟังตอนต้นได้ ยังไงมาถึงวันนี้ก็ขอบคุณนะผมนะพี่ๆ นะทุกคนที่ให้ความรู้แล้วก็ขอบคุณอาจารย์นะผมทุกคนที่ผ่านมาแล้วขอบคุณ ในช่วงนี้ก็คือพี่ก๊อฟกับพี่โอม นะที่เป็นแบบคนแบบข้างๆเลยที่โทรไปหาเมื่อไหร่ก็ นะรับรับสายหรือถ้าไม่รับก็อาจจะโทรกลับมานะสำหรับพี่ก๊อฟนะแต่พี่โอมรับสายไว้ตลอด <laughs> ช่างแชมป์ผมผมยังต้องไปเรียนผมจะต้องไปเรียนเอ่อทำ ซี พี ยู กับพี่อยู่นะยังไงพี่ ยังไงพี่อย่าอย่าอย่าข้ามคิวผมนะผมผมรอไปเรียนทำ ซี พี ยู กับช่างแชมป์อยู่นะเทพจัดเลย น้องหวกพี่ขอถามถ้าพี่ทักไปซื้อ iPhone ทาง ไลน์ แอด Apple เอ็ม วัน โทรศัพท์ที่ จะได้เราสามารถเลือกสภาพได้ไหม ก็จริงๆแอดมินก็จะถ่ายรูปสภาพให้พี่ดูครับผมเพราะว่าตอนนี้เครื่องเข้ามาเยอะมากพี่แต่ว่าปัญหาคือเราแอดลงเว็บไซต์กับ ไลน์ Shop ไม่ทันเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเข้ามาซื้อตลอด นะแต่ว่าพี่บอกแอดมินเลยว่าเลือกสวยๆแล้วพี่ก็ดูรูปก่อนก็ได้เพราะว่าเขาจะเอาเครื่องสวยๆเนี่ยมาขายพวกพี่แหละแล้วเครื่องที่มันมีปัญหาเนี่ย เขาจะไปขายหัวจะมาขายเป็นเกรด B เครื่องเสียในร้านนะครับผมเฉพาะมือถือ iPhone อย่างเดียวนะครับมีประมาณเป็นพันเครื่องพี่อันนี้คือเรื่องจริงเลย จะซ่อมมาขาย พอซ่อมขายเนี่ยจะบอกลูกค้าตรงว่านี่คือสินค้าเกรด B อาจจะเปลี่ยนกล้องนะครับเอ่อเปลี่ยนจอครับเปลี่ยนฝาหลังเปลี่ยนแบตเตอรี่ หรือซ่อมบอร์ดบางจุดอะไรเงี้ยนั่นคือแบบงานถูกๆนะ ก็ ขอเบอร์ขอเบอร์หน่อยครับพี่หก คือปกติตอนเนี้ยต้องบอกตามตรงพี่ผมกลัวเสียเพื่อนนะพี่นะผมไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์พี่นะผมเพราะว่าพี่พี่ทัก Messenger ก็ได้ครับผม เพราะว่าคนลูกค้าโทรมาค่อนข้างเยอะบางทีเขาดูไอ้เบอร์ใน YouTube โทรมาแบบเยอะมากจนหัวต้องบอกลูกค้าจริงว่าพี่ขอโทษทีเวลาเจอเพื่อนก็จะบอกเพื่อนตรงๆว่าพี่ขอโทษทีครับถ้าถ้าพี่โทรมาแล้วไม่รับยังไงพี่อย่าโกรธผมนะเพราะว่า ผมกลัวเสียเพื่อนนะผมก็ติดต่อหัวค่อนข้างยากแต่ว่าก็พี่ทักมาไว้เดี๋ยวหัวจะตอบผ่าน Messenger ก็ได้ ก็หัวก็เป็นช่างมือเขาเรียกว่าช่างน้องใหม่นะยังไงก็ฝากตัวด้วยพี่ อันไหนที่ถูกต้องก็รับฟังพี่อันอันไหนที่ถูกต้องก็อยากให้พี่รับฟังแต่อันไหนที่หัวผิดพี่เตือนหัวหรือว่าให้เขารู้หัวได้เลยหัวอยากเก่งขึ้นแค่นั้นเองครับไม่มีอะไร โอเคครับดังนั้น ในช่างหายป่วยแล้วเสียงหลอกเลยฮะยังเลยพี่เพิ่งกลับมาจากภูทับเบิก <laughs> พี่ไพศาล โอเคครับผมนั้นยังไงขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ถามได้ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ